สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจติดตามเพจ Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะหรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม social มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ เลยมั่นใจได้เลยว่าเว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ มาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ มีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นถูกใจติดตามเพจ Facebook นะคะ บริการตรงนี้ขอเลือกเป็น ในราคา หนึ่งร้อยแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ กดผิดเป็นขอบริการที่ เก้าสิบสาม บาทตรงนี้นะคะ แปดสิบหก บาท ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ เป็นโพสต์นี้นะคะ นำมาวางได้เลยค่ะขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา แปด บาทเองถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือเรื่องของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโต สามารถสั่งจ่ายกันมาได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ ในน้ำเพื่อตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ สามารถคัดลอกลิงก์ด้านตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงข้อความตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook กันนะคะ ยอดไลค์ขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจติดตามเพจ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล นะคะ